ในสถานการณ์วิกฤตหลายเมืองเนี่ยที่ไม่มีเตียงต้องรอเตียงอยู่บ้านหรือไม่มียานักรบด่านหน้าทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านสาธารณสุขก็เหนื่อยล้ากันเต็มทีแล้วเนี่ยในภาวะวิกฤตอันเนี้ยหลายคนบอกเขาเครียดมากเลยแค่รู้ข่าวว่าโรงพยาบาลเต็มหมดแล้วอัดกันไปจนเตียงขยายเป็น2เท่ากว่า3เท่าอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่พอคือเตียงจะว่างได้เนี่ยมันต้องมีคนไข้ส่วนหนึ่งตายไปหรือไม่คนไข้ส่วนหนึ่งหายแต่ว่าคนติดเชื้อมันเยอะจะไปเอาเตียงที่ไหนมันขยายเต็มที่แล้วมันก็ไม่ทันถ้าโรงพยาบาลมีหมอวิ่งมาดูได้มียามาให้ได้ก็โชคดีไปแต่ว่าถ้าหมอก็ไม่มีเตียงก็ไม่มียาก็ไม่มีอย่างเนี้ยก็ต้องดิ้นรนพึ่งตนเองเป็นหลักครับ หลักการพึ่งตนเองสำคัญที่สุดก็ให้ย้อนกลับไปหาภูมิปัญญาบ้านเราหาสมุนไพรซึ่งก็มีอยู่ในบ้านเราเต็มไปหมดเนี่ยก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านง่ายๆเนี่ยตั้งแต่ข่าตั้งแต่ตะไคร้ตั้งแต่ฟ้าทลายโจรตั้งแต่พวกเผ็ดร้อนหอมระเหยทั้งหลายถ้าคิดอะไรไม่ออกอะเครื่องต้มยำนั่นแหละมาต้มกันมากินเข้าไปเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไว้ก่อนมันเป็นยารักษาหวัดได้ดีที่สุดจริงๆคือกินอาหารนั่นแหละแต่ว่าแท้จริงมันได้ยาเข้าไปด้วยโรคโควิดสมัยโบราณก็เรียกว่าโรคหาตำปอดหรือโรคหวัดที่มันรุนแรงถึงขั้นลงไปถึงปอดนั่นเองวิธีการรักษาก็คือทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิตนี่ดีขึ้นร่างกายเราก็จะมีภูมิคุ้มกันมีความแข็งแรงเพราะภูมิคุ้มกันในร่างกายเราที่เรียกว่า N cell มันมีเชื้อแปลกปลอมเข้าไปมันก็ลุกขึ้นไล่ฆ่าเนี่ยมันก็มีภูมิออกมาสู้ได้นี่อาหารเป็นยาจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เราจะสู้รบกับสถานการณ์ที่วิกฤตได้แน่นอนก็ต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์เราก็ต้องมีความรู้ในการใช้อาวุธมีแต่อาวุธแบกไปแต่ใช้ไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกลายเป็นภาระเพราะฉะนั้นคบเพลิงสำคัญหรือไฟแห่งความหวังสำคัญเนี่ยคือเราเรียกว่ายุทธการ5ต่อต่อที่1เนี่ยตั้งสติในเรื่องใหญ่สุด อย่าตกใจในภาวะวิกฤตเนี่ยเราต้องเตือนกันแล้วก็ตั้งสติให้ได้คนมีสติภูมิคุ้มกันมันจะมาเองภูมิคุ้มกันจะไม่ตกพอตั้งสติได้เนี่ยขั้นต่อไปก็คือต่อที่2รวมตัวกัน เมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยก็ให้ตั้งศูนย์ต่อสู้โควิดด้วยภูมิปัญญาของบ้านเราด้วยตำรับตำราที่เรามีอยู่พอหาได้และก็ที่สำคัญที่สุดสมุนไพรรอบบ้านเลยเนี่ยรวมกันมาเอามาต้มเข้าเรียกว่าต่อที่3นี่คือต้มยาพึ่งตนเองให้ได้ ต้มยาเนี่ยทั้งดมนะทั้งดื่มนะทั้งกินเข้าไปสูดดมแล้วก็อบให้มันหายใจโล่งนะบางคนเป็นอาการหายใจไม่ค่อยสะดวกอึดอัดแล้วก็รับกลิ่นก็ได้น้อยลงน้อยลงยิ่งกังวลยิ่งมีความเครียดยิ่งตกใจเนี่ยสติก็เริ่มแตกก็ยิ่งวนกันไปอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ให้เริ่มตั้งสติซะต่อที่4คือตากแดดนี่เรื่องใหญ่ อย่าลืมนะครับว่าแดดเนี่ยสร้างวิตามินดีให้เรามีภูมิคุ้มกันหรือที่เรียกว่า N cell Natural Killer เนี่ยเราจะมีนักฆ่าประจำตัวของเราตามธรรมชาติอันนี้มันสู้ได้ทุกโควิดที่จะมารูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเก่าหรือแปลงร่างมาเป็นรูปแบบใหม่เชื้ออะไรเนี่ยธรรมชาติของเซลล์ต่อสู้ในร่างกายเราเนี่ยมันฆ่าได้ทั้งหมดมันก็จะแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องออกแดดไปตากแดดนะครับวัคซีนยังไม่มาก็อย่าไปกังวลเครียดจนกลายเป็นภูมิคุ้มกันตกเนี่ยครับก็ไปตากแดดภูมิคุ้มกันจะได้เพิ่มขึ้นนะครับใช้แดดได้แหละสร้างวัคซีนขึ้นมาในร่างกายขึ้นและต่อที่5สุดท้ายเนี่ยออกกำลังกายนี้เราใช้คำว่าต่อเต้น เต้นประกอบจอบทำไมเต้นอย่างเดียวไม่ได้หรือไงต้องเต้นประกอบจอบด้วยหรือเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนนี่เป็นโควิดเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสมุนไพรที่มีอยู่กำลังแย่งกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขณะที่เต้นไปเนี่ยให้ประกอบจอบแล้วก็ขุดแล้วก็ไปหาพันธุ์สมุนไพรชนิดต่างๆหาอะไรได้มาปลูกไว้ก่อนปลูกสมุนไพรกันไว้ในบ้านของเราถ้าจำเป็นต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก็ได้มีสมุนไพรอยู่ข้างบ้านเลยบางคนบอกไม่มีที่ดินข้างบ้านไม่มีก็ไปหากระถางมาครับในหนึ่งกระถางเนี่ยปลูกสมุนไพรได้สัก 5-6 อย่างเนี่ยมันก็ช่วยแก้ปัญหาเรียกว่าพึ่งตนเองได้ในระยะที่ยังไม่มีหมอยังไม่มียานะครับก็เรียกว่ายุทธการ5ต่อ เราเชื่อมั่นว่าโควิดนี่ไม่จากเราไปง่ายๆเพราะนั้นเราต้องยืนระยะให้ได้นานพอหลักการแพทย์แผนไทยง่ายนิดเดียวพ่อผมเนี่ยเป็นแพทย์แผนไทยพ่อสอนไว้ว่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมักจะมียาแก้ปัญหานั้นเกิดขึ้นเองอากาศเปลี่ยนทีก็จะมีพืชชนิดใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นสมุนไพรที่อยู่แต่ละที่แต่ละที่นั้นมีความสำคัญมันไม่เหมือนกันบางพื้นที่เขาก็ไม่ยอมรับเพราะเขาไม่เชื่อว่าภูมิปัญญาไทยมันจะมาสู้กับโรคอุบัติใหม่ได้อย่างไรที่จริงประสบการณ์แพทย์แผนโบราณเขาบอกว่านี่ไม่ได้อุบัติใหม่อะไรเลยมันเป็นโรคขึ้นเวียนเกิดมาตลอดเลยสมัยก่อนถ้าไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยเพียงแต่เขาเรียกชื่อไม่เหมือนกันเขาก็จะเรียกว่าหาลงปอดบางที่ก็เรียกหาตำปอดนะแล้วเขาก็รักษากันมาหายกันมานะเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาไทยขอให้มั่นใจว่าเรามีพลังความรู้พลังของจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดพลังของสตินี่แหละทำให้เรามาสามัคคีกันแล้วก็แสวงหายาที่มันเหมาะกับคนในหมู่บ้านเราบางทีต่างจังหวัดต่างอำเภอยาที่ใช้อาจจะไม่เหมาะและที่สำคัญยาที่หาง่ายที่เกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆตามฤดูกาลนั้นๆต่างหากแหละที่มันเหมาะกับการเอาไปรักษาโรคอันนี้คือปรัชญาของภูมิปัญญาด้านการแพทย์ในเขตตะวันออกเนี่ยเป็นอย่างนี้เกือบทุกประเทศถ้าศึกษาให้ดีๆ เพราะนั้นในวิกฤตอย่างนี้จำเป็นที่ต้องเตรียมพร้อมครับก่อนที่เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเราควรจะเตรียมไม่ควรจะประมาทถ้าเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเนี่ยมันก็สามารถที่จะฝ่าวิกฤตอันนี้ไปได้ก็ต้องหาทางดิ้นรนพึ่งตนเองเท่าที่จะเป็นไปได้อย่ามัวนั่งรอยาซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาอย่ามัวไปรอหมออยู่เพราะหมอเองก็รอแลกกันแล้วตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันดิ้นรนอย่าให้เราอ่อนแอเดี๋ยวจะไปเป็นภาระกับหมอพยาบาลเพราะว่าในสถานการณ์อย่างนี้ก็ต้องสามัคคีกันต้องช่วยเหลือกันและวิธีช่วยเหลือที่ดีที่สุดคือทำตัวเองให้แข็งแรงเตรียมพร้อมวิกฤตอย่างนี้เราจะต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ครับด้วยการพยายามที่จะหาทางพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุด ช่วงนี้ผมก็จะถือโอกาสชักชวนทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับต้องลุกขึ้นจุดไฟในใจตัวเองแล้วก็รวมตัวกันจุดไฟในชุมชนของเราขึ้นมาไฟแห่งการพึ่งตนเองตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวนะเป็นปรัชญาแห่งการพึ่งตนเองก็อยากจะย้ำว่าเพียงช่วง4 เดือนที่เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติทุ่มเททำกันแล้วก็เราชักชวนพี่น้องประชาชนลุกฮือขึ้นพึ่งตนเองอย่าไปรอหมออย่าไปรอยาอย่าไปรอเตียงมีก็ไปนะครับแต่ไม่มีก็อย่ารอพึ่งตนเองได้จริงๆยืนยันว่าบทสรุปจากประสบการณ์ที่เราทำกันมาเราพึ่งตนเองได้หลายชุมชนเนี่ยปิดล้อมจนโควิดหายไปทั้งหมู่บ้านได้แล้วยืนยันนะครับย้ำนะครับแล้วเราจะรอดไปด้วยกันทั้งประเทศหรือถ้าโลกยุคนี้มันแพร่ออกไปก็จะรอดออกไปด้วยกันทั้งโลกครับ